เอาบรรยากาศร้านขายปลาในเวียงจันทน์มาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมครับผม
เออเพราะว่ามันตัวใหญ่โพด
ร้านขายปลาเอาไปเลี้ยงครับ แต่ลูกชายจะซื้อไปปล่อยแม่น้ำโขงครับ ไปปล่อยแถวเมืองสังทองตรงข้ามกับวัดหิน หินหมากเป้งนะครับ
เออเพราะมันมีแก๊สแล้วกับแก๊สตุ้มลงอีกรอบนึง
แม่ค้าบอกว่าปลาที่เอามาขายก็จะนำเข้ามาจากไทยครับ ปลาสวายมีจาระเม็ดมีปลาทับทิม
เออแม่นเพราะว่าหน้าหอยมันหลายเพราะว่า
ปลาหมอ ปลาซิว ปลานี่ก็เอามาจากไทยพู้นเดะแหล้วนี่ถามนะ
แม่นไม่ได้ถามเลยมันเพาะอยู่ตรงนี้เพาะเองกัน
ปลาจาระเม็ด ปลานิล ปลาทับทิม
แม่นมีปลานิลปลาตองปลาคอ
ปลาตอง อ๋อ
ปลาบึกปลาทับทิมก็มีสวาย
ปลาเข็ง
จระเม็ดปลากินหญ้าปลากดเหลืองครบปลาคอกปลาเคิง
<laughs> ปลาเคิงก็มี อืม รอบนี้กดแล้ว <laughs>